ใช่ เดินสบายๆครับ อ่าฮะ
เกร็งเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเขาไม่ตามเราแล้วอ่ะ
ไหนไม่ตามเราแล้วที่ไหนเราเขาเดินตามดีจะตาย
เขากำลัง สายมันตึงเพราะว่าเขาแบบ
ไหนสายมันตึงสายมันหย่อนจะตาย อ่ะครับเชิญหมุนตัวกลับไปครับแล้วเดินกลับบ้านไปทิ้งแขนลงสบายๆเดินตรงไปครับ เส้นทางของพี่อยู่ตรงไหน ทางเดินของพี่อยู่ตรงไหนเส้นดำของพี่อยู่ตรงไหนพี่เดินมองทางทิ้งแขนลงพี่ชมกีวีเก่งกีวีดีมากอะไรบ้างก็ได้นะใช่
ลูกแม่ เก่งมากค่ะเก่งมากไปตอนนี้เรากลับบ้าน
เห็นไหมครับว่าสายเริ่มหย่อนเริ่มดีขึ้นหมาเริ่มเดินเสมอคนมากขึ้น รอบนี้หมาเห็นคนแต่หมาไม่เห่า เพราะว่าพี่ผ่อนคลายขึ้น ใช่เขาทำเสียงดังหมาก็ไม่เห่า หมาก็ดีขึ้น เดินมองทางครับพี่ถ้าพี่ไม่เดินมองทางพี่จะเดินชนรถข้างหน้าครับพี่ เป็นไงบ้างครับอารมณ์รู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ รู้สึกว่าไม่ต้องคือเขาไม่วิ่งหนีซ้ายขวา
แต่อย่างน้อยผมบอกให้ว่าสิ่งที่เปลี่ยนเลยคืออย่างแรกเลยครับ ผมเชื่อเลยว่าวันนี้เดินดีกว่าเดินดีกว่าทุกๆวันที่ผ่านมา
ใช่ค่ะใช่
อย่าลืมนะครับว่าสุนัขจดจำจากการทำซ้ำ ไม่มีใครทำซ้ำได้ดีที่สุดเท่ากับเจ้าของ พี่ยังทำทุกๆวันครับ